ได้ประกาศไว้ใน Facebook เชิญชวน อาจารย์ผู้สอนผู้เรียนผู้บริหาร ธรรมบาลีสนามหลวงนะ ไปเยี่ยมสนทนาธรรมที่วัดนาป่าพง วันที่ 19 วันนี้ ก็ปรากฏว่าไม่มีใครไป ไม่มีใครกล้าไปวัดนาป่าพง ก็เป็นอันว่า ไม่มีใครไปนะ ช่วงนี้ก็จะเห็นกลุ่ม วัดนาป่าพงเนี่ยคึกคักเป็นพิเศษ ทั้งออกคลิปเอาคลิปเก่ามารีรันใหม่เผยแผ่ธรรม แล้วก็มี ทาง <coughs> สายบาลีเราก็มีหลายท่านนะเอา ข้อคิด ความเห็นที่มันผิดไปจาก หลักธรรมวินัยมาอธิบาย แต่ก็นั่นแหละนะตัวหนังสือมันไม่มีความรู้สึก มันไม่ได้มี อะไรมากเขียน บนหน้าจอมือถือ นะสู้ไปคุยกันที่สำนักไม่ได้หรอก นะประเด็นต่างๆเนี่ย มันเป็นปัญหาที่เรียกว่า ความเข้าใจผิดในธรรมวินัยนะซึ่งถ้าเกิดขึ้นในครั้งพุทธกาลเนี่ย คนที่จะต้องช่วยกันระงับยับยั้งอย่างแรกก็คือพระภิกษุด้วยกันนะ พระภิกษุด้วยกันเนี่ย จะต้องช่วยระงับยับยั้งชี้แจง สิ่งที่ท่านรูปนั้นๆสอนผิด นะสอนผิดอธิบายธรรมะผิดเข้าใจผิด นะทีนี้ใครจะไปอธิบายนะในยุคนี้เนี่ย เราไม่ได้ค่อยได้เห็น การทำหน้าที่แบบนี้ของพระภิกษุนะทั้งที่เป็นเรื่องของพระภิกษุโดยตรง นะถ้าเห็นว่าเพื่อนสาธมิกรูปไหน มีความเห็นผิดคาดเคลื่อนไปจากหลักธรรมวินัยก็เป็นหน้าที่ที่ท่านจะต้อง ช่วยเคลียร์ช่วยทำให้เข้าใจให้ถูก แล้วใครจะมีความรู้แบบนั้นได้ก็นอกจาก คนที่อยู่ในสายปริยัติ นะ เจริญพรสวัสดีนะครับน่าจะเป็นพระสมาน ทวโลนะครับ ดอยไทยนะ มี13ท่านมาฟังไลฟ์สดนะ วันนี้เป็นวันโกน14ค่ำพรุ่งนี้ วันอาสาฬหบูชา นะครับดังที่ <coughs> ผมได้ประกาศเชิญชวนนะว่า สายบาลีสนามหลวงเราเนี่ยที่ว่าเรียนแล้วเข้าถึงธรรมะเนี่ย มันเข้าถึงมากเข้าถึงน้อยแค่ไหนเนี่ยลองไปพิสูจน์ดูซิว่ามีความรู้เท่ากับคนที่เขาไม่ได้เรียนบาลีไหม จริงๆมันง่ายมากเนี่ยแล้วเรื่องประเด็นที่เนี่ยไม่ต้องเตรียมอะไรไปเลยก็ยังได้นะ สิกขาบท150ข้อเนี่ย ทำไมมันจะอธิบายไม่ได้ว่า150ข้อหรือ220ข้อมันเรื่องง่ายๆเอง มันไม่ใช่เรื่องยาก <laughs> ผมก็นิมนต์นะเชิญชวน พระในสาย บาลีสนามหลวงนี่แหละที่ท่านเรียนหลักสูตรบาลีสนามหลวงเพียวๆนะไม่เอาที่ไปเรียนจาก บาลีใหญ่หรือปริญญาตรีสาขาบาลีพุทธศาสตร์สาขาพุทธศาสนาหรือมจรมมรไม่เอานะ นั่นถือว่ามีความรู้ เกินละนะ ลองให้ไปสนทนากันดูสิว่ามัน เรื่อง สิกขาบทมีกี่ข้ออย่างเงี้ยสกิเทวะเทวดาคราวเดียวอย่างเงี้ยนะอนาคามีอย่างเงี้ย ผมว่าสนุกนะชาวพุทธก็จะได้ความรู้อย่าลืมว่า คนที่ไม่เข้าใจธรรมะที่ถูกต้องแล้วมาเผยแผ่เนี่ย ระยะเวลาหลายปีผ่านมานะครับเป็น10ปี20ปีนี่ท่านลองไปค้นใน Google ในอินเทอร์เน็ตนะมันจะเจอแต่ข้อมูลที่ผิดๆข้อความที่เป็นพุทธพจน์บ้างอธิบายเอาเองบ้างนะครับ ซึ่งมันมีเยอะขึ้นเยอะขึ้นจนกระทั่งหาข้อที่มันจะถูกต้อง อธิบายถูกต้องนะไม่มีนะครับ วันนี้ก็ว่าจะรอดูพระอาจารย์ไปวัดนะแต่ไม่เห็นไปเลยไม่ได้ว่าจะไปนะ มันมีคนที่มาท้าอยู่ มีคนมาท้าบอกว่าถ้าอยากให้ไปให้พระคึกฤทธิ์มาท้าด้วยตัวของท่านเอง ไม่ได้ไปท้าเขานะแต่ว่าลูกศิษย์เขามักจะมาท้าอยู่เรื่อยๆมันไม่ใช่ว่า ลูกศิษย์มาท้าไปนะครับจริงๆมีแผนที่จะไปอยู่แล้ว นะแต่คิดว่า เราไม่ใช่ระดับบิ๊กนะ มันก็ควรจะให้เกียรติพระผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ที่เขามีความรู้มากกว่าไปก่อน นะประกาศอย่างเงี้ยสัก5 หรือ 10 ครั้งเนี่ยนะ จะประกาศแบบนี้เรื่อยๆเชิญชวนให้พากันไปนะที่เรียนใน บาลีสนามหลวงเนี่ยไปสนทนาเรื่องง่ายๆก็ได้เอาสัตตานังก็ได้นะเอาสัตตานังเอาเรื่องเดียวเนี่ยเดี๋ยวคราวหน้าจะประกาศให้ไป เอาไปคุยเรื่องสัตตานัง มันเป็นยังไง นะ มันก็ต้องดูความเหมาะสม ใช่ไหม มันก็ต้องให้ผู้หลักผู้ใหญ่เขาว่าไปแต่ว่าผู้หลักผู้ใหญ่เขาว่าอย่างนี้นะ เห็นแวบๆอยู่นะแต่ดูไม่จบหรอก เขาบอกว่าอยากไปเมื่อไหร่ก็จะไปว่า ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะการที่บอกว่าอยากไปเมื่อไหร่ก็จะไปแสดงว่าจะไป จริงๆเรื่องแบบนี้นะมันต้องคุยกันนะได้หลายๆครั้งนะ แต่ว่าคุยกับคนที่มีความเห็นผิดมีพรรคพวกมากมันก็ไม่ได้ง่ายใช่ไหม คราวก่อนที่เชิญ <coughs> ท่านอาจารย์คึกฤทธิ์มาที่มจรนะ ไม่ใช่ว่าไม่เคยเจอกันนะ กรณีเรื่องต่างๆช่วงยุคแรกๆที่พูดถึงสิกขาบท150ข้ออะไรเนี่ยมจรเองก็จัดสัมมนาบ่อย ช่วงนั้นกำลังเข้าเรียนปริญญาเอกก็มีการจัดสัมมนาและนิมนต์เชิญท่านมาแล้วก็หลายคนใน <coughs> เวทีตรงนั้นนะที่มีอธิการบดีมหาจุฬาองค์ปัจจุบันนี้รวมอยู่ด้วยนะ แล้วก็พิธีกรหรือวิทยากรเนี่ยก็มี ความรู้ทางด้านพุทธศาสนา พอสมควรนะครับแต่ว่า มจรเป็นเจ้าภาพ ในการ จัดสัมมนามันก็จะเป็นแนววิชาการ คนทั่วๆไป พอไปดูเนี่ยเขาก็จะดูกองเชียร์เหมือนคนดูมวยไม่เป็นนะ แต่ผมว่า มจรจัดสองหรือสามครั้งนี่แหละที่ผ่านมานะครับ ผมก็อยู่ด้วยในเหตุการณ์ครั้งนั้นๆอยู่เสมอและก็คิดว่า นักวิชาการของมหาจุฬาเนี่ยเขา อธิบายได้ชัดกว่า ชัดในครอบคลุมประเด็นนะครับ แต่ว่าคนฟังนั้นอาจจะฟังไม่รู้เรื่องหรือพื้นความรู้มันมีไม่มากพอมันก็เลย นะหลงไปตามกองเชียร์นะเขาไปไหนเขาจะมีกองเชียร์นะ เพราะฉะนั้นถ้าเราไปเนี่ยเราต้องมีกองเชียร์ ผมเตรียมไว้ละน่าจะ 2-3 คันรถนี่แหละ แต่ยังก่อนยังไม่ไป นะให้โอกาสคนอื่นก่อน ให้โอกาสคนอื่นก่อนนะครับเพราะว่าเรื่องนี้มันก็ เป็นเรื่องของการ <coughs> ที่จะทำความเข้าใจในเนื้อหาหลักธรรม ที่มันมีการเข้าใจ ผิดพลาดบิดเบือนและชาวพุทธหลายกลุ่มที่เขาศึกษาพระพุทธศาสนานี่เขาก็ ร้องเรียนไปหลายครั้งหลายคราวนะครับเราไปเฉพาะเรื่องสนทนาธรรมนะครับ ไม่ได้จะไปจับศึกนะ <laughs> ไม่ได้จะไปอย่างอื่นนะครับไปเรื่องของการ แลกเปลี่ยนเรียนรู้สนทนาธรรมประมาณนั้นนะครับ ไม่ใช่เรื่อง อะไรใช้ อำนาจทางกฎหมายหรืออำนาจทางการปกครองนะอันนั้นเป็นเรื่องของพระผู้ใหญ่หรือระบบ ของมหาเถรสมาคมของผู้บริหารที่เขาจะพิจารณาตามเหตุผลที่มันมีนะตามข้อร้องเรียนอะไรต่างๆแต่การสนทนาธรรมเนี่ยมันมีได้ อยู่แล้วทำไมมันจะมีไม่ได้ นะเหมือนอย่างพระอริ t ะในครั้งพุทธกาล ที่มีความเห็นผิดขึ้นมาก็ เพื่อนสาธรรมิกท่านสารีบุตรหลายๆท่านเนี่ยก็มาช่วยกันพูดคุย แต่ว่าต้องมีความรู้ก่อนนะ ถ้าไม่มีความรู้พูดกันไม่รู้เรื่องอีก แล้วก็อีกอย่างที่มีความรู้พูดไม่รู้เรื่องก็มีนะ <laughs> wisdom นะ เกียงไกรนะดร.เกียงไกรพิญญาลักษณ์โคราชมีไหม โคราช ที่ไลฟ์สดหลายๆครั้งเนี่ยโอ้คนมาดูย้อนหลังเยอะเลยเป็นหมื่นนะหลายหมื่น 50,000 60,000 <laughs> เพราะว่าพูดธรรมะ มันมีกลุ่มเป้าหมายกลุ่มที่เขาจ้องจะดูอยู่ว่าพูดอะไรบ้างมันมีหลายกลุ่ม